ชอบกินอย่างนี้ป่ะ
เออนายพวก
หมูกระทะหมูกระทะครับว่าอันตับส้ม
ตำส้ม
ตับส้มเหรอป่ะชอบกินตับส้มเอาไปเดี๋ยวดีๆ
เออ ก็ทิ้งมากด กด
อ่าครับผมโอ้สวัสดีครับผมอันนี้แม่เจ้าของร้านก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ไปจากใดมาครับ
จะแวะมากินตำส้มครับ
ใช้ มักหอยเหรอ
ครับ
ชอบเลียหอยเหรอ
ครับ
ครับบอกคุณผู้ชมครับชอบเลียหอยครับหอยนางรมฝายใหญ่
ครับ
อ่ายำหอยหมี หอยบะหมี่กินฟรีครับผมอ่า
<laughs> จะให้ผมกลับเหรอ
ลองครับแหละโอ้ใช่ครับหอยบะหมี่กินฟรียำหอยหมีครับอร่อยครับมีปูไข่
อ่า
ครับ
ดองมีกุ้งแก้ว
ครับผม
ครับ
มีหลากหลายเมนูครับต้องแวะมาได้เต๋อตำระเบิดลองแวะมาชิม
ครับ
ครับ
กันนะครับเดี๋ยววันนี้อยากจะจัดเมนูกุ้งแก้ว
ครับกุ้งแก้ว
ยำปูม้า
ครับ
น้ำปลาร้านัวๆเลย
ครับ
มีไก่ทอดมีหมูยอนี่หมูยอครับหมูแป้ง
ครับ อ๋อครับ
ต้มตีนคุณใช่กินตีนบ่
โอ้ ยำเล็บมือนางนี่กินกะ
กินเนาะ
ยำเรียบมือนางนะครับยำตีนต้มตีนกินเหรอ
มากิน
บ่มากอีก
ไอ้
เออหมอมา
เปิ้ลเซลคุณนะเนี่ยเปิ้ลเซลคุณนะต้มตีนนะแล้วคุณจูจะกินกะ
อืมอืม น่ากินแห่อย่างเคี้ยวฮาดีที่ไหน
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันในครับผม
ครับ
เดี๋ยวเชิญทางไหนเนาะครับผมป่ะไปพ่อ
ครับ ครับผม ไป
ไปครับ
แล้วพอเลย
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ ผมนะครับ ได้มีโอกาสมากินแหมแล้วนะครับร้านประจำนะครับผมกินมาอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ปีมาแล้วครับ เต๋อตำยำระเบิดครับ ร้านนี้นะครับยังคงความอร่อยนะครับ สำหรับผมนะครับชื่นชอบเลยคือน้ำปลาร้านะครับแล้วก็เป็นประเภทกุ้งกุ้งแก้ว นะครับ อร่อยทุกอย่างทุกเมนูนะครับเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของร้านนะครับมาแนะนำเมนูนะครับแต่ละเมนูหรือฟังครับเชิญครับ
สวัสดีครับเต๋อตำระเบิดครับผมนะฮะก็เอาแบบง่ายๆเลยนะครับขอแนะนำเมนูสั้นๆแล้วกันเมนูจานนี้ครับ
ฝั่งคีเตี้ย
ฮะมันได้กินฮะนะง่ายมาแปลงเพ่
เออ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 โอเค
ไอ้ควาย
เออครับผม
เมนูจานนี้ครับหมูแดดเดียวครับผม จานนี้หนึ่งร้อยบาทครับ อ่า เมนูจานนี้ครับหอยลมสามฝาใหญ่ๆครับ ชุดละร้อยยี่สิบบาทอันนี้สองชุดสองร้อยสี่สิบบาทที่จริงมีกระถินครับแต่กระถินหมดครับผมนะฮะเมนูจานนี้ครับ หมูยอลวกจิ้มครับ เป็นหมูมาจากอุบลครับนะฮะ แป้งล้วนๆเอ้ยไม่ใช่เนื้อล้วนๆไม่มีแป้งผสมครับ ส่วนเมนูนี้ครับ ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
นี่ฮะ ถ้วยนี้ห้าสิบบาทครับผม นี่ครับผม เมนูส้มตำครับ เมนูนี้ตำสี่หอย ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ไปเมนูต่อไปครับเมนูนี้ครับ ไก่ทอดไอเตอร์ครับ ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทครับ ไปกันต่ออีกเมนูครับ เมนูยำปูม้าครับ สามตัวแบบนี้ครับ ราคาเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ไม่ใช่ปูม้าฟีดครับอันนี้ปูม้าสดครับนะฮะต้องบอกให้ทราบนิดหนึ่งทำไมขายแพงบางร้านทำไมขายสี่ตัวหนึ่งร้อยบาทอันนี้เป็นปูม้า สดครับ คนละเกรดกันครับผมนะฮะ ส่วนเมนูครับเมนูแนะนำอยากแนะนำพี่ๆครับสำหรับใครที่ชอบทานกุ้งครับ
ฟังเปิ้นเปิ้นอู้เขานะ
สำหรับใครชอบทานกุ้งผมบอกเลยว่า แนะนำกุ้งแก้วร้านผมสุดยอด
สุดยอด
ถ้าไม่อร่อย
ให้เตะ
ให้เตะลุงชัยครับได้ก่อน
ได้ก่อน
ได้ครับ
ได้ครับดูหน้าลุงชัยครับเมนูนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมนะฮะ
ฟังกินเตื้อเปิ้นทายเนี่ย ก็เปิ้นถึงบอกว่าฟังกินเตื้อ
ก็มากดถ่ายคิงเพมันเหมือนถ่ายงานมัน
มันหั่นหมดนะถึงสามคนเนี่ย แล้วคิงเอาจิ้นหมูไปอย่างเวยบ้องเอาคืนมาก่อนเปิ้นถ่ายอยู่เนี่ย
ก็คิงเอามาให้แฮเนี่ย
อ๋อฮาเอาฮื้อยิงกะ
เออ
อันแสดงว่าหาลืม อ้าวคนเกิง
เออกินนะ
เออคนเกิงกินกับคนเกิง
เออกินกินกินไปเลย
อ่ะไปอู้ไปเลยเนี่ยเปิ้นถ่ายทำเนี่ยกินกับคนเกิงเหรอ
คิงเอามาให้แฮ แฮได้เปียมาที่ไหน
อืม เออเออเข้าใจอ่ะ โอเคครับผม
โอเคครับผม
นั่นนี่นะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามผมและลุงชัยนะครับถ้าอยากกินนะครับ เมนูประเภทตำประเภทยำนะครับ ผมแนะนำเลยว่าขึ้นมาร้านนะครับเต๋อตำยำระเบิดนะครับร้านตั้งอยู่ที่ไหนก็ครับ
อ่าข่วงสิงห์ครับอยู่ตรง กาดทรัพย์ทองคำครับ ใกล้ๆกับหมูกระทะฟ้าใสครับผม
เริ่มเปิดประมาณกี่โมงครับ
เดี๋ยวนี้เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครับถึงประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วแต่ลงผมครับ
อ๋อครับผม นะครับห้ามลืมกันนะครับมากินกันได้เลยนะครับถ้ามาในนามลุงชัยหรอมีส่วนลดเหรอครับ
อ่าแถมชูรสสองช้อนครับ
อะอย่างก็ฟังฟังช่วยครับ
อืม ไม่ได้ยินที่ไหน
มาในนามลุงชัยแถมชูรสสองช้อนครับ
อ๋อครับผม ครับผม
ครับ ถ้ามาจากเพจ คือถามไอ้เตอร์เลยครับ
ไอเตอร์ไหนครับเดี๋ยวก่อนไอเตอร์ไหน
ไอ้เต๋อ
ครับ ถ้าต่อยเพจลุงชัยมาเนาะ
ครับ
เอ้ยลุงชัยจะถามผมว่าอะไรวะคืออย่างพ่อก่อนไม่ก่อน
ครับ
ถ้ามาจากเพจลุงชัยให้เสมครับ ลดไปเลยห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถ้างามก็คือสิบเปอร์เซ็นต์เนาะได้ก่อน
ได้
ครับ
อนุญาตก่อนอนุญาตก่อนถ้างามนมโตนี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
อนุญาต ครับ
ครับ
รอนี่ก็สิบเปอร์เซ็นต์เนาะห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ บอกมาจากเพจลุงชัยให้เสมตำส้มฟรีครับ ไปเลยโต๊ะละหนึ่งจานเลยครับผม
เนาะน่าสนใจบางพวกต้องมาเตืองเลยเนี่ยเราสองคนต้องมาเตืองเลย
ครับ อืม
มาว่ะ
อืม
นี่ร้านอย่างลุงชัยนี่ร้านอย่าง
เจอ
อ่านอ่านชัดๆเจอยัง
อืม ตำยำระเบิด เชิญนะครับทุกท่าน เอฟ ซี
ลำก่อน
มากินได้ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาลองชิมครับ อร่อย